สวัสดีครับ ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็มีเหรียญที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับความแปลกความผิดปกตินะครับ ก็เป็นชนิดสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คลิปก่อนช่องของเรานะครับได้นำเสนอ ลักษณะของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชนิดสิบบาทนั้นเป็นลักษณะความผิดปกติแต่ละเหรียญไม่เหมือนกัน ในคลิปนั้นเราก็ยังมีไม่ครบ คลิปนี้ก็ยังมีไม่ครบแต่มันก็มีเยอะกว่าคลิปที่แล้วในแต่ละเหรียญที่เป็นความแปลก วันนี้ก็จะมาส่องให้ เอฟ ซี ได้รับชมพร้อมๆกันนะครับ ก็ไปชมนะครับ เหรียญแรก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ดูเร็วๆเลยนะครับ นี่คืออันดับแรกในชนิดความแปลกความผิดปกติของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญเหรียญนี้จะเกิดขึ้นตรงปลายหางเลขสามนะครับ ถ้าจะถ้าเป็นลักษณะใหม่ๆยังไม่มีตำหนิอะไรนะครับ จะเป็นเหมือนรูปนกอยู่ที่หางเลขสามนะครับ เป็นลักษณะเนื้อเกินนะครับ สวยงามมากเลย แต่เหรียญนี้มันชำรุดไปบ้าง มันก็เลยไม่สวยนะครับ นี่คือเหรียญแรกของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ต่อมาก็เหรียญที่สองนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเช่นกันดูที่ครับเหรียญนี้ไม่เหมือนเหรียญเมื่อกี้นะครับ ตรงหางเลขสามไม่มีอะไรเลยนะครับ ทีนี้ความความแปลกความผิดปกติของเหรียญนี้ก็จะมาเป็นลักษณะความผิดปกติอยู่ที่ตรงขอบเสื้อด้านล่างนะครับ ขอบเสื้อด้านล่าง จะเป็นเนื้อเกินนะครับ นี่คือเหรียญที่สอง ต่อมานะครับ เหรียญที่สาม เหรียญที่สามจะมี เนื้อเกิน แล้วก็มีเส้น ลงมานะครับ จากฐานวัด ตรงมาถึงหัวหัวเลขหนึ่ง แล้วก็ทะลุมาถึงหางเลขหนึ่ง ตรงขอบเหรียญพอดี นี่คือเหรียญที่สาม ของปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด ผิดปกติไม่เหมือนกันนะครับเหรียญที่สี่นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหมือนกัน แตกต่างกันไปนะครับ เหรียญนี้จะเป็น เหรียญเนื้อเกิน หนึ่งสองสามสี่ห้า หก หกจุด นะครับ นี่คือเหรียญที่สี่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่ละเหรียญไม่เหมือนกัน นะครับนี่ก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกิน บนเส้นผม เนื้อเกิน ใหญ่พอสมควรนะครับ ห้าเหรียญแล้วนะครับเหรียญที่หก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเช่นกัน เหรียญที่หกก็จะมีเนื้อเกิน แบบนี้ ที่อื่นไม่มีจุดตำหนิ อะไรก็ไม่มี นะครับ เหรียญที่หก เหรียญที่เจ็ด ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญที่เจ็ด จะมีเนื้อเกิน ชัดเจนใหญ่ขึ้นมา สองสามสี่ห้าจุดเช่นกัน ตรงขอบเสื้อ ด้านล่าง ก็จะ ใหญ่เริ่มเลย นี่คือเหรียญ ที่เจ็ด เหรียญที่แปด เหรียญสุดท้าย เหรียญนี้ทางช่องของเราให้เป็นพระเอก ชอบมาก นะครับสภาพก็สวย ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเช่นกัน นะครับ ก็มาดู เนื้อเกินสองจุด สภาพสวย น้อง ยู เอ็น ซี เนื้อเกินจุดที่หนึ่ง ต่อมาก็เนื้อเกินจุดที่สอง ขอบเสื้อด้านล่าง มาดูตรงสระอู เหมือนตัวหมี เหมือนรูปหมี นะครับ เหมือนรูปหมีมีขา เหมือนรูปหมีจะ กินอาหาร นะครับ ก็แค่เหมือนนะครับแค่เราวิเคราะห์ นะครับไม่ใช่ว่า เราจะมีความรู้มากมาย นะครับ เราก็วิเคราะห์ว่ามันคล้ายตัวหมีแล้วก็นำมาวิเคราะห์ นะครับในลักษณะของความแปลกความผิดปกติของเหรียญ นะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นลักษณะความแปลกแตกต่างแต่ละเหรียญไม่เหมือนกัน นะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้ก็ไม่ใช่มีเหรียญเดียวนะครับ ก็มี เราก็มีอยู่สามเหรียญ นี่ตรงเนื้อเกิน แล้วก็ ตรงพอสำเภา เหมือนกัน นะครับเหมือนกันกับเหรียญเมื่อกี้ นะครับ ก็มีอีกหนึ่งเหรียญ เนื้อเกิน บนเส้นผม เหมือนกัน แล้วก็ตรงพอสำเภา ก็เหมือนกัน นี่ก็คือเหรียญที่ทางช่องของเรา นะครับนำมาให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมคนชอบเหรียญ ได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดชนิดหนึ่งบาท มีความผิดปกติลักษณะ นะครับ ไม่เหมือนกัน เหรียญแบบนี้ก็ ขายได้นะครับถ้า ถ้าเรามีเหรียญหลัก นะครับ แนบไปกับเหรียญหลัก เหรียญหลักก็ จะเป็นเหรียญนี้ ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่คือเหรียญหลัก แล้วก็แนบเหรียญเนื้อเกินไปด้วยนะครับ ครับก็ สรุปแล้ว คลิปนี้ เป็นคลิปแนะนำนะครับไม่ใช่คลิปรับซื้อ นะครับ ทางช่องของเราก็ไม่ ไม่ได้ประกาศรับซื้อเหรียญเนื้อเกินไม่ได้ประกาศรับซื้อเหรียญมีเรือ ประกาศรับซื้อเหรียญ พระเศียรตรง เหรียญปีพศผลิตน้อย นะครับตามที่ เอฟ ซี ได้รับชมในคลิปที่ผ่านๆมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เออลืมไปนะครับก่อนจากกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ